ช่วงติวรักเต็มร้อย
ค่ะ กลับมาพบกับช่วงติวรักเต็มร้อยนะคะสำหรับท่านที่มีคำถามนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้ถามเข้ามายังรายการนะคะ
ไปติวรักกันให้เต็มร้อยนะครับกับวิทยากรประจำสัปดาห์นี้ของเรานะครับคุณหมอชัยพรภัทราคมจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณฮาร์ทครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับคำถามแรกนะครับมาจากคุณปลาครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
อ่าสวัสดีครับคุณปาครับ
อ่าคือจะถามว่า เป็นตกขาวนะคะแต่ว่ามันเป็นเหลืองๆอะค่ะแล้วแบบมาเป็นประจำทุกวันนะคะแล้วแบบจะเป็นมันมันมันจะไม่มีกลิ่นนะคะจะเหมือนเป็นเหมือนคล้ายๆแป้งเหนียวๆอะค่ะไม่ทราบว่าเป็นอะไรเกี่ยวอะไรหรือเปล่าคะ
อืม
ครับ ปกติผู้หญิงทุกคนในวัยเจริญพันธุ์เนี่ยนะครับ จะมีอาการตกขาว
ค่ะ
แต่ว่าอาการตกขาวที่ผิดปกติเนี่ยจะมีสามอย่างนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสามอย่างก็ได้ หนึ่งก็มีสีที่เปลี่ยนไปครับ เป็นสีเหลือง
ค่ะ
จะเหลืองแก้มเขียว หรือเหลืองแก้มเทาก็เช่นเดียวกัน การที่สองนะครับ มีกลิ่น มีกลิ่นเหม็น
อืม
พวกมีกลิ่นนี่ส่วนใหญ่จะเป็นเชื้อพยาธิ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ครับ และอันที่สามก็คือมีอาการคัน พวกนี้จะเป็นเชื้อราเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นที่คุณปาบอกมานี่คงต้องมีการอักเสบ
อืม
เพราะว่าสีเนี่ยเปลี่ยนไป นะครับ เป็น
อ๋อเห
อืม
สีเหลืองครับคิดว่า
รอคะแต่มันจะไม่มีกลิ่นนะคะแล้วก็ไม่คันด้วยค่ะ
ครับ ก็อาจจะเป็นเชื้อแบคทีเรียบางอย่าง ซึ่งเปลี่ยนเฉพาะสีไม่มีกลิ่น นะครับ แล้วก็ไม่มีอาการคัน เพราะฉะนั้นผมคิดว่าคุณปาควรไปตรวจกับแพทย์นะครับ คุณปาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบสองค่ะ
โอ้ยังสาวอยู่
ครับโอเคครับ ก็คงไปตรวจคงเป็นเรื่องของการติดเชื้อแล้วครับ แต่ถ้าอายุมากๆ สามสิบ สี่สิบ ต้องคิดถึงมะเร็งปากมดลูกด้วย
แล้วก็ส่วนไอ้ที่ตกขาวเป็นเหลืองเป็นเทาเป็นอะไรเนี่ย มันอาจจะมาจากแฟนได้ไหมครับคุณหมอ ติดเชื้อมาจาก
ก็ส่วนใหญ่เชื้อที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับคุณฮาร์ด
อืม
ดังนั้นจึงเป็นได้ว่า เชื้อพวกนี้จะเป็นเชื้อที่เกี่ยวกับ กามโรค
โอ
สมัยก่อนเรียกกามโรค
้
จะเป็นเชื้อหนองใน จะเป็นเชื้อพยาธิ
ครับ
หรือชื่ออื่น
อืม
ต้องไปตรวจ
ต้องไป
ต้องไป
โอ้
ตรวจครับ
ตรวจให้แน่นอนนะคะอา
ครับครับ เอาละครับ